สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับรายการเจ้าพระยาวันนี้ค่ะ วันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของเด็ก เพราะเด็กเป็นทรัพยากรมนุษย์ที่มีความสำคัญต่อประเทศชาติในอนาคต เทศบาลนครเจ้าพระยาสุรศักดิ์เล็งเห็นและให้ความสำคัญด้านการพัฒนาของการศึกษา ได้มีการพัฒนาศูนย์พัฒนาเด็กเล็กให้ครอบคลุมทั้ง 5 ตำบล ทั้งหมด 6 แห่งค่ะ และวันนี้เราอยู่กันที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลนครเจ้าพระยาสุรศักดิ์ชากค้อก่อนที่เราจะไปทราบถึงข้อมูลของศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เราไปพบกับผู้อำนวยการกองการศึกษาเทศบาลนครเจ้าพระยาสุรศักดิ์กันค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางพัชรีพุทธวงศ์ ตำแหน่งผู้อำนวยการกองการศึกษา เทศบาลนครเจ้าพระยาสุรศักดิ์ค่ะ เทศบาลนครเจ้าพระยาสุรศักดิ์เปิดรับสมัครเด็กปฐมวัย ที่มีอายุระหว่าง 3-6 ปี ที่มีภูมิลำเนาหรืออาศัยอยู่ในพื้นที่บริการของเทศบาลนครเจ้าพระยาสุรศักดิ์ สำหรับเอกสารหลักฐานในการสมัคร ผู้ปกครองสามารถ จัดเตรียมเอกสารในการสมัครดังต่อไปนี้ค่ะ 1. ใบสมัครที่กรอกเอกสารครบถ้วนสมบูรณ์ โดยผู้ปกครองสามารถขอรับใบสมัครที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ที่มีความประสงค์จะนำบุตรหลานเข้าเรียน 2. สำเนาสูติบัตรจำนวน 2 ชุด พร้อมฉบับจริง 3. สำเนาทะเบียนบ้านของเด็กจำนวน 2 ชุด พร้อมฉบับจริง 4. รูปถ่ายขนาด 1 นิ้วจำนวน 6 รูป 5. บันทึกสุขภาพเด็กหรือใบรับรองแพทย์ 6. สำเนาบัตรประชาชนของบิดาและมารดาจำนวน 2 ชุด 7. สำเนาทะเบียนบ้านของบิดาและมารดาจำนวน 2 ชุด โดยในวันรับสมัครผู้ปกครองจะต้องนำเด็กมาแสดงตัวในวันสมัครด้วยนะคะ หากท่านมีข้อสงสัยหรือต้องการคำแนะนำสามารถโทรศัพท์สอบถามได้ที่กองการศึกษาเทศบาลนครเจ้าพระยาสุรศักดิ์หมายเลขโทรศัพท์ 038 348 205 ในวันและเวลาราชการ ท่านสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารและกิจกรรมต่างๆของกองการศึกษาและศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ได้ที่ Facebook กองการศึกษาเทศบาลนครเจ้าพระยาสุรศักดิ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาส่งลูกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
น้องเรียนอยู่ชั้นอะไรคะคุณแม่
อนุบาล 3ค่ะ
เรียนเป็นพี่คนโตแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
คุณแม่มีความประทับใจอะไรเกี่ยวกับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กแห่งนี้บ้างคะ
ทุกอย่างเลยค่ะ คุณครูก็ใจดีดูแลเด็กดีค่ะ
แล้วน้องมีพัฒนาการอย่างไรบ้างคะที่ก่อนที่จะส่งน้องมาเรียนแล้วก็หลังจากที่ส่งน้องมาเรียนนะคะ
ก็โอเคนะคะ น้องเข้าใจดีแล้วก็ปฏิบัติตามที่คุณครูสอนทุกอย่างเลยค่ะ
ค่ะ โดยรวมคุณแม่มีความสุขกับการที่ให้ลูกมาเรียนที่นี่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจินตนาเดชาติวงศ์ค่ะ รักษาการผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เทศบาลนครเจ้าพระยาสุรศักดิ์ชากค้อค่ะ การจัดการเรียนการสอนของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเรานะคะ สอดคล้องกับหลักสูตร สถานศึกษาพัฒนาเด็กปฐมวัยแห่งชาติ พุทธศักราช 2560 ค่ะ ก็ตามมาตรฐานศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก พัฒนาเด็กปฐมวัยแห่งชาตินะคะ ตามปรัชญาการศึกษาปฐมวัยนะคะของเราจากการเรียนการสอนตั้งแต่เด็กอายุ 3 ขวบจนถึง 6 ขวบนะคะ ด้วยการอบรมเลี้ยงดูบนพื้นฐานของการส่งเสริมพัฒนาการเด็กทั้ง 4 ด้านนะคะ ด้านร่างกาย ด้านอารมณ์ ด้านสังคม และด้านสติปัญญานะคะ บนความเข้าใจเด็กเรื่อง พัฒนาการนะคะ โดยใช้ความรักความเข้าใจเด็กค่ะ ดังวิสัยทัศน์ของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กที่ว่าการจัดการศึกษาให้เด็กมีคุณภาพได้มาตรฐาน ด้วยการบริหารสถานพัฒนาเด็กเล็กแบบมีส่วนร่วม ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เด็กจะออกมาในรูปของอัตลักษณ์ของศูนย์ก็คือ เด็กจะเรียนดีกิจกรรมเด่นและมีวินัย เอกลักษณ์ของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเรานะคะ ก็คือ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กสะอาด บรรยากาศดี และมีจิตสาธารณะนะคะ
เทศบาลนครเจ้าพระยาสุรศักดิ์มีอำนาจหน้าที่ในการดูแลและจัดบริการสาธารณะด้านการศึกษา ได้จัดตั้งศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เทศบาลนครเจ้าพระยาสุรศักดิ์ขึ้นมาเพื่อให้บริการประชาชนในพื้นที่บริการในการอบรมและเลี้ยงดูบุตรหลานของประชาชนในพื้นที่บริการใน ระดับก่อนวัยเรียน ในช่วงอายุ 3-6 ปี ได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ส่งเสริมให้เด็กมีพัฒนาการทั้งทางด้านร่างกาย อารมณ์จิตใจ สังคม และสติปัญญา เหมาะสมและเป็นไปตามวัย โดยคำนึงถึงวัย ความสามารถ ความสนใจ และความแตกต่างระหว่างบุคคลของเด็กปฐมวัยเป็นสำคัญค่ะ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในสังกัดเทศบาลนครเจ้าพระยาสุรศักดิ์มีทั้งหมดจำนวน 6 แห่งดังต่อไปนี้ 1. ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลนครเจ้าพระยาสุรศักดิ์ ตำบลบึง 2. ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลนครเจ้าพระยาสุรศักดิ์ ชากค้อ 3. ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลนครเจ้าพระยาสุรศักดิ์ วัดพิบูลสรรหธรรม 4. ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เทศบาลนครเจ้าพระยาสุรศักดิ์ บ้านเขาชี 5. ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลนครเจ้าพระยาสุรศักดิ์ วัดบ่อวิน 6. ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก บ้านเขาตะแบก
และสุดท้ายนี้ค่ะ อยากให้ท่านผอ.ฝากความห่วงใยถึงเด็กและผู้ปกครองในช่วงนี้หน่อยค่ะ
ค่ะ ในช่วงนี้นะคะเป็นช่วงของฤดูฝน อยากฝากทางผู้ปกครองดูแลบุตรหลานของท่านในเรื่องของโรคติดต่อ ได้แก่โรคไข้หวัดใหญ่ โรคโควิด โรคมือเท้าปาก ของบุตรหลานของท่านอย่างใกล้ชิด หากบุตรหลานของท่านมีอาการป่วย หรือไข้ ไอ จาม น้ำมูกไหล ให้พาไปพบแพทย์ อย่างเร่งด่วนนะคะ แล้วก็ ฝากผู้ปกครองให้หยุดเรียนในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กด้วยเพื่อป้องกันการติดต่อค่ะ
เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องเชื่อฟังผู้ใหญ่สอนห้ามเถียงห้ามชี้นำบอกให้เชื่อก็เชื่อไปตามกันหากสงสัยไหม
สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในครั้งหน้ากับรายการเจ้าพระยาวันนี้ สวัสดีค่ะ